ค่ะนะคะอยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้ มาป้อนออเดอร์ของคุณป้าอีทนะคะ แล้วก็คุณลุงนะคะ ที่เมตตา น้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ ขอให้ป้าอีทแล้วก็คุณลุงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานนะคะ เจริญก้าวหน้าก้าวไกลเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ป้าอีจ๋าขอให้คุณลุงหายไวๆนะคะป้าอีค่ะ
จากตัวน่าจะไล่ได้กองแต่ตลาดเกียร
ขอบคุณในความรักความเมตตานะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะป้าอีจ๋ากราบขอบพระคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านให้วันนี้ค่ะป้าอีทค่ะ กุ๊กกิ๊กกำลังเลิกงานมาพอดีนะคะ แม่ขวัญไปหาหมอก็คลินิกก็ปิดนะคะ <coughs> ก็เลยกลับมาทันกุ๊กกิ๊กเลิกงานพอดีนะคะ ก็กราบขอบพระคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้นะคะหวานๆให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ หลังเลิกงานนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาค่ะป้าอีทจ๋านอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะคะ ขอบคุณในความรักความเมตตานะคะ ที่มีให้กุ๊กกิ๊กนะคะป้าอีทจ๋ากราบขอบพระคุณป้าอีทเป็นอย่างสูงนะคะ กุ๊กกิ๊กเลิกงานมาได้ทานเลย <laughs> ภาวนาอย่าให้ฝนตกอีกนะคะ แต่กุ๊กกิ๊กก็มีร่มแต่ก็เปียกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สาดแรงเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะสาดแรงหน่อยเนาะ แต่กุ๊กกิ๊กมีบ้านก็พอแบบทุเลาบ้างนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ไม่ถือกับว่าไม่เปียกนะคะ ก็เปียก กินผลไม้เสร็จแล้ว ผลไม้ยังเต็มเข่งนะคะพ่อควานเตรียมเตรียมยาสับปะรดไว้ให้กินรองท้องก่อนนะคะ <laughs> ตอนเย็นค่อยกินอีกนะคะกราบขอบพระคุณนะคะป้าอีจ๋ากราบขอบพระคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆให้กับกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณป้าอีทนะคะ แล้วก็คุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ